ครับจากร้านธวัชชัยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะครับเชฟ Colorado ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับ มาติดเป็นหุ้มเบาะตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละชิ้นกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ หุ้มเบาะตรงรุ่นนะครับ เวลาที่เราใช้หัวเบาะนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวของเบาะนะครับเขาอยู่ในซองพลาสติกนะครับ เพื่อทำให้เบาะหรือหนังนะครับ ไม่โดนน้ำไม่โดนอะไรก่อนที่ลูกค้าจะติดนะครับ มันจะทำให้หนังได้คุณภาพที่สุดนะครับ เวลาเราติดไปนะครับ อาจจะมีอาการยับนิดหน่อยนะครับ เวลาเราใช้งานหรือมีการกดทับนะครับ มันจะเข้ารูปขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นหุ้มเบาะตรงรุ่นสีดำนะครับ มีการตัดเย็บเข้ารูปมากๆครับ เก็บงานแบบว่าตรงรุ่นนะครับ ก็คือมันจะมีตรงที่เป็นขอบนะครับ เขาจะเก็บงานพวกนี้ให้นะครับทำให้เวลาเรานั่งนะครับ มันก็จะไม่มีการย้วยออกมานะครับ ดูข้างหลังกันบ้างครับ ข้างหลังนะครับเขาก็มีพวกเอ่อตัวของซองใส่ให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เวลาเราใส่ของก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตรงที่วางแขนนะครับ ก็ติดตรงรุ่นนะครับให้นะครับ ก็จะเป็นเบาะนะครับ แล้วก็มีการเก็บโดยการเย็บอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ต่างจากหนัง พี วี ซี นะครับ ตรงที่มันเป็นหนัง พี ยู หนัง พี ยู มีคุณสมบัติในการทนทานมากกว่านะครับ อายุการใช้งานนานกว่า แล้วก็มันโดนน้ำแล้วไม่เป็นไรนะครับ คือโดนน้ำแล้วก็สามารถเช็ดได้เลย ตัวนี้จะไม่เหมือนหนังแท้ที่เวลาเราโดนน้ำมันจะด่างนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานมากๆครับ บวกกับสีแบบนี้นะครับทำให้เราทำความสะอาดง่ายนะครับ ใช้ผ้าเช็ดได้เลยนะครับ พวกนี้ก็ทนทานมากๆครับ ลูกค้าติดไปหลายๆ ปีแล้วก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยเข้ามาเคลมเลยครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ